สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้อตอนนี้กำลังต้มเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนเห็ดกระด้างความจริงอยู่บ้านก็เอิ้นเห็ดขอนนั่นแหละอยู่นครใหม่ต้มก่อนสิเอามาซุปค่ะพี่น้องอันนี้ต้มสุกแล้วเตรียมขึ้นเขียงค่ะพี่น้องตัดอันนี้ออกก่อนนี่
ตัดขาตัดขา
ตัดขาตัดลูกออกเอาลุยเลย
ฮะ มา
สับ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 
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม
มาเตรียมโต๊ะเด้อผู้ใดพายติ๊บข้าวมาทาง ผู้ใดกินข้าวเหนียว
ต้องสับเด้อพี่น้อง
ผัดขี้ข้าวเจ้ามากินทางหน้านี่แหละ น้ำสาวเจ้ย สับสิ มาทีนี้ถึงขั้นตอนการซุปเห็ดบดเห็ดขอนเห็ดกระด้างนี่ค่ะงาขั่วขั่วเองค่ะพี่น้องตำงาก่อน
งาขาวคั่ว
งาขาวขั่ว ตำไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆ
ตำง่ายครับตำง่าย
อยากซีมยี่หักยานไอ
น้ำตาลโห้ย
มา กินอันนี้
น้ำตาลโห้ยแล้วก็
งาขั่วเล่น
เนื้อบักพร้าว สุดยอดครับส่ำนี้ก็เป็นของหวานที่แซ่บที่แสนอร่อยได้แล้ว
แม่น ตำแหลกๆตำใหม่ๆค่อยๆตำ บัดพอ มันละเอียดมันเริ่มแน่นๆๆเพิ่มแห้งได้เลยบัดนี้
แม่น ลงน้ำหนักได้เลยครับพี่น้อง
หอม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 แห้งๆผู้ใดอยู่ใต้ร่มแห้งแต่หอมพ่อบ่ต้องตำอันนี้แห้งเอาหอมแดงลงไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งรอพริกป่นก่อน
หอมเนาะ น่ะ อย่าใส่หลายเลยเด้อ ใส่จักทัพพีหนึ่งเต็มๆนั่น อีกบ่อีก
เดี๋ยวพริกสิเบิดล่ะ
เอาอีกจักหน่อยหนึ่ง
ปริมาณมันหลาย
เฮ็ดตามได้เด้อพี่น้อง
คันมี
คันมี
เห็ดขอนอันนั้นก็ได้เห็ดขอน
เห็ดขอนขาว
ขาวก็เห็ดขอนที่เขาขายถุงละ20แหม
เห็ดขอนขาวก็ได้ที่เพิ่น แม่นอันนั้นเห็ดขอนขาว
20 30ได้เบิด มาดัดแปลงเฮ็ดใส่จั่งซี้มันก็สิแซ่บไป บ่ต้องอันปานใดดอก
เดี๋ยวก็เข้ากันเองพี่น้อง นี่
ก็ปลาทูนึ่งลงไป นี่เอา
ปลาทูนึ่งสองตัว
สองตัวเลยเนาะจะมาสิเป็นปลาทู เอ๊เละไม่ออกบ่แซ่บจะได้ แน่นๆเครื่องแน่นๆใส่ปลาทูนึ่งน้ำมันก็มันบัดหยังใส่งาอีกหอม
แม่นครับตามจริงน่ะใส่บักถั่วถั่วฝักยาวอีกก็แซ่บครับ
เพิ่มเนื้อเพิ่มปริมาณ
แม่นเพิ่มปริมาณไปได้อีก
เออ เยอะ <laughs> ซุปเผ็ดจ้า
ยายโอ
พอสำได้สำหนึ่งเดี๋ยวมันสิเข้ากันเองเนี่ยเอา
อ่ะลงเลยพระเอกของงานครับ
เห็ดสับลงไป
เห็ดบดสับครับ
ลุย
ยั่วให้เข้ากันบัดนี้
ไปมาบักพริกกลายเป็นน้อยตอนแรกเห็นพี่น้องเห็นอาจสิว่าหลายคนเฒ่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าโอ้ใส่บักพริกเผ็ดแท้เป็นตาเผ็ดแท้
<laughs>
บ่เผ็ดจ้อยไปมา บักพริกน้อยบักพริกเบิดล่ะคั่วเขาเดียวบ่พอ2 อาทิตย์ก็เบิดคั่วเองตำเองมันแซ่บ โคกหายไปไสแล้วบักหนึ่ง
นั่น
<laughs> เนี่ยมันบ่ทัน
ก็ปีนเบ็บเด้
รส
โรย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 
แล้วก็ปลาร้ายกครก
พอ
ค่อยๆเด้อ
จังหวะนี้ต้องเบาครับพี่น้อง
ว่าซั่นก็ถ้าพี่
บ่เป็นหยังเบบ
หายอีกแล้ว แล้วก็เอา ต้นหอม หอมเปรย์ มาโรยต้นหอมผักชีหอมเปรย์
ผักชีก็ได้โรยหน้า
จั่งซี้โรยหน้า เลยหอมแฮง
หอมครับหอมอีหลีพี่น้อง
หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องโรยด้วย หอมเปรย์ โอ้ยนะนี่ลวกผักบุ้งผักบุ้งก็เก็บมาเองค่ะพี่น้องอีกหนึ่งเมนูแมงจีนูนทอดคลุกรสดีเด้อค่ะเด้อ อันนี้ตักให้เพื่อนบ้านพ่อใหญ่ลุยลายเฒ่าแก่หมูนี่เดี๋ยวตักให้กับพร้อมต้มจืดกับพร้อมแมงจีนูนโอ้สามเมนูเลยตัวนี้ ตะดุย ฮะเพิ่นว่า พูดมาค่ำๆมืดๆ ก็แกง โอ้ ไปแล้วก็แกงโอ้พุ่นดีเห็นแล้วไปเอากับข้าวไปส่งตาดุย แล้วพ่วงเกลือหมูมา ส่งกับข้าวตาดุยก่อนเบิ่ง สองมือสอง มือนี่แหละ
โอ้ กล่องบ่โฟกัส
ตาดุย
กล่องมันบุบบับบุบบับ
บูบาบบูบาบนะ
บ่รู้ว่าสิโฟกัสอันใด
ขนาดบ่เป็นหยังดอกเออ
เอาไปเอาแนวกินไปให้ตาด้วยแล้วครับพี่น้อง แถมต้มจืดไปนำถุงหนึ่งโอ้ถ้วยหนึ่ง ต้มจืดหมูเด้ง
มีทุกอย่างเลยเนาะ
ต้มจืดไข่หมูเด้งไหมล่ะ
มา ในเวลากินอ่างละพี่น้องอ่างเล็กๆน้อยๆพี่น้องอยากน้ำ
สวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะมาเดินมากินข้าวทักทายก่อนกินข้าว
มา
มันกับต้มจืด
ต้มจืดไข่หมูเด้ง
ผักบุ้งลวกเก็บมาเองหาเองบริโภคเองเด้อค่ะเด้อ ก่อนเสียกินปนกับกินน้ำรองคอก่อนจังหวะเลย ต้มจืด
กดน้ำรองคอก่อน มาพี่น้องมา
ป้อนมือมา
ตอนใดมาบ่ได้ครับ กินเพื่อแฟนคลับทุกท่านครับผม
กินเพื่อ <laughs> ทุกส่วน
เบาโตดเอาเลย
มาเด้อมา ก็คำมาคำเลย หอม ถือบ่ล่ะกินกับข้าวเจ้า ก็ผักนี่แหละ ผักพุ่ง ผักพุ่งแน่กินข้าวเหนียวจะเสีย
อุ๊ย
หยัง
มันคือบ่มียอด
มันเจาะ จะลวกกับมันหักไง
แซ่บ
กินอ่างจะวางจะข้าวนะ
แซ่บอีหลีครับพี่น้อง หอมงา
กินนู่น
แม่น
หอมรสดี
ท่านใดมักส้มก็ใส่บักม่วงก็ได้
แม่น
แล้วแต่ความชอบเลย
จักสิเอาบันไดมาสุก โอ้ ก็จังว่าแหละ เห็ดตลาด เห็ดขอนขาว เห็ดขอนน้อยๆ นะ
นั่น เอาอีกแล้ว
นี่ก็คือกันนี่
น่ะ
เออ สงสัยเขาเจอตัดผิด สงสัยเขาตัดผิดมา มันก็บ่ได้แก่แล้วหรอก สิเป็นหยัง
บ่แก่ มาเด้อตาด้วย กินข้าว
เฮ้ย กินจนแล้ว ไปส่งให้เขาเดียวกินแล้วล่ะ แต่แม่นกินของคัก
ของตัว เราเป็นคนของตัว
<laughs> ของอยู่เรื่องคือกระสอน
น่ะ
แนวกินไวที่สุดก็คือก้อย
แม่นแท้นี่คือ เอาหอยแครงมา แล้วเอิ้นตาโดยมากินครับ บ่ต้องฟ้าวครับ เฮาบ่ต้องฟ้าวเลย บ่ต้องฟ้าวกินยากเลย ตาโดย
<laughs>
เฮากินได้เป็น 10 โต เราก็สิอยู่ประมาณหนึ่งโต สองโตนี่ล่ะ
แกะบ่ได้ ก็คนมือไอ้นี่เนาะ บ่มีแฮง น้ำส้มเปลือกหอยแครงนั่นเนาะ
เนาะ เออ ชนะแล้วล่ะ หันยำฮอดเปลือกหอยแครงนั่น
เออ เกะขี้ก็ยาเขียว
ชนะแล้วล่ะ
ทรมานแขวเนาะ แซ่บแซ่บ
ซดน้ำรองคอนำ
มื้ออื่นรอลุ้น พาไปหาอีหยัง
เพิ่นก็ลุ้นนำทุกมื้อ
เออ พี่เพิ่นว่า คันบ่ลงท่งกะเข้าป่าเนาะเพิ่นว่า <laughs> ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้อีหลี มันคืออะไร
มื้อนี้แม่ค้าอยู่ แม่ค้าขายอีหยังก่อนกลมๆ นะ อยู่ตลาดนัด
โทริยากิ
เราก็ว่าอยู่ ฮ้อนปานใดก็พากันลุยเข้าป่าเนาะหั่นดอก
ป่ายังดีมีห่ม คันแต่บ่ล่มนี่ เออ คันบ่ล่มนี่สุดยอด เอ้า สิเป็นลมคือกันแหละ
มันแท้ป่ายูคาครับ
เออ คันป่ายูคานี่เป็นหยัง
ป่ายูคาเนี่ย
สะท้อนขึ้นมาเลย มันเป็นสะท้อน
มันเป็นอีหยังที่บ่มีอากาศหายใจเลยเด้ ต่างจากแบบป่าที่เก็บเห็ดทั่วไป
แม่น
ป่ายูคานี่บ่มีอากาศเลย หันบ่มีลมนี่พี่น้อง หันฮ้อนๆ นี่ ใจขาดอีหลี
แต่ขายังอยู่มาหลายซุมื้ออยู่
เฮามันมึนเด้
<laughs> ผู้เพิ่นก็มึนหลายอยู่ดอก ก็แม่นเห็ดออง กันเด้อ เห็ดอองสู้บ่ถอย
แบบนี้
แซ่บ หอม ที่นู่นนี่ต้องล้างเป็นสิบๆ น้ำเลยค่ะ มาฮอดก็ต้องแช่น้ำก่อน
บ่ซั่นแหยกินบ่ได้เด้อ แม่น พี่น้อง
ที่นู่นอันนี้มัน เนี่ย ตับป่นใส่บักม่วงจังว่าแหละ
แม่น
สั่งกระสอบกรอบๆ มันก็ทอด
อุ้ย
มันเป็นอีหยังที่มันใส่ขี้บ่ได้นะ น่าบ่คืออีหลีด อีหลีดมันใส่ขี้ได้
กินซุปเห็ดคำใดก็ต้องตามด้วยผัก
มันแวะ
มันเป็นเข้ากัน
มันเป็นเข้ากันตัวเนาะ ครับ แบบเนาะ ใส่ปลาทูอ้ายคำดวง
แซ่บ
มาเด้ออ้าย
แซ่บตัว บ่เห็นมื้อนี้บ่เห็น
เราเลาะ
บ่เห็นหน้าเลยมื้อนี้เลาะ
เราไปลงคลองถมไก่ทุ่งนา แล้วก็สิเลาะลงทุ่งนา
<laughs> พี่แต่เราลอยไปนอนมา นอน นอนอยู่ฮ่มไม้ฮ่มใดบุ
มันก็ยังบ่ทันไข่ กินบ่ถืก บ่ทันถืก
บ่ทันไข่ครับ บ่ทันไข่ มึงก้นเพิ่นก็ฮู้แล้ว
เพิ่นว่าอยู่ ตอนขุดน่ะ จันทบุรี จันทบุรี ฮูละ 50 โต ป๊าด สุดยอด จังซี่นะ เอาแค่สามขวย สี่ขวย ก็เมือเฮือนได้เลย
โอ้ย บ่เมือเด้อ หันไปได้ขุดดีๆ เอามาเป็นกะละมังพุ่นแหล้ว
เนาะ มันสะอ่อนเนาะ ก็มันหลาย แซ่บๆ กินน้ำซ้ำนี่แหละ มันสิโดน มื้ออื่นรอลุ้นเด้อค่ะ ว่าสิไปไส ว่าสาวเจ้ยสิพาไปดุดไปหมุนอีหยัง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ